อย่าบังกล้องเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เรามาเจอกันเช่นเคยนะครับไอวิดีโอที่ทำแบบเมื่อกี้เนี่ย ทำยังไงนะครับ เป็นวิดีโอที่ เอฟเฟกต์หรือเป็นวิดีโอที่เปิดสร้าง รายได้ของพวกเรานะครับหรือเปิดการมองเห็น ทางโซเชียลหรือวิดีโอของเรานะครับเพื่อนๆ แบบเมื่อกี้เนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปทำนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆมันจะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะ ทำ2วิดีโอมารวมกันนะ โอเคเราไปทำกันเลยนะครับ เราไปทำกันเลย เราไปทำในแอป CapCut นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ ก็เราเข้ามาในแอป CapCut เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ไปเอาวิดีโอที่เรา ถ่ายทำเข้ามานะครับ เป็นวิดีโอตัวไหน เป็นวิดีโอตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ผมถ่ายไว้ยาวๆนะครับเพื่อนๆผมถ่ายไว้ยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับถ่ายไว้เป็นนาทีเลยนะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ่ายจน แบบ มีทั้งแบบช่วงได้กับช่วงไม่ได้นะครับ แต่เราทำเสร็จแล้วเราก็ไปตัดเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เราถ่ายทำไว้ก่อนนะครับ ถ่ายทำไว้ยาวๆเลย นะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายทำไว้ยาวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไอ ช่วงที่ได้จบแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาวิดีโอเข้ามา วิดีโอเข้ามานะครับ วิดีโอเข้ามา รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วทีนี้เราไปทำ ช่วงหม้อก่อนนะครับ ช่วงหม้อของช่วงวิดีโอ ที่เปิดฝาหม้อก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอารูปภาพเข้ามาก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ เอารูปภาพ หัวขาดเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ เป็นรูปตัวนี้นะครับ เอาเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ลงข้างล่างนะครับ สว่างเกินนะครับ ก็ปิดหน่อยนะครับ เอาตัวนี้ลงข้างล่างนะครับเพื่อนๆด้วย overlay นะครับด้วยเครื่องมือ overlay นะครับ overlay นะครับก็คือภาพซ้อนนะครับ เลื่อนหาคำสั่ง overlay นะครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนไปในช่วงที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆ เลื่อนไปในช่วงที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เอา รูปภาพให้เล็กลงนะครับ ทำให้เล็กลง ให้ได้ประมาณหม้อนะครับ ไม่น้อยไม่ใหญ่ประมาณหม้อนะครับเพื่อนๆ โอเคประมาณหม้อนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ และทีนี้ก็ เราเลื่อนลงนะครับเลื่อนลงให้มันได้อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณก้น ประมาณใต้ฝาหม้อนะครับ ประมาณใต้ฝาหม้อนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มัน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับพอเปิดฝาหม้อได้ประมาณนี้นะครับ เปิดฝาหม้อได้ประมาณนี้ เพื่อนๆแตะตรงที่คลิปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ keyframe นะครับเพื่อนๆช่องสี่เหลี่ยมนี้นะ ใช้ keyframe นะครับเพื่อนๆย้ายหัวเลยฝาหม้อนะครับย้ายหัวเลยฝาหม้อนะ แตะ keyframe ครั้งหนึ่ง แล้วก็เลื่อนมา สักหน่อย แล้วก็ขยับหัวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ก็ลากหัวไปให้ยาวนะครับ ลากหัวไปให้ยาว ยาวจนสุดคลิปแหละครับ โอเค ก็สุดคลิปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็กดส่งออกนะครับ กดส่งออกนะครับ กดส่งออกไปนะครับ คลิปแรกก็เสร็จแล้วนะครับ กดส่งออกไป นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอที่จะเอามาประกอบกับคลิปที่2นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอฟเฟกต์มันจะเยอะหน่อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ รอให้มัน โหลดให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเคก็เสร็จสิ้นไปนะครับคลิปแรกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี้เราก็เอา คลิปเมื่อกี้เข้ามา คลิปที่มีหัวนะครับ เข้ามาเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นคลิปแรกนะครับเป็นคลิปแรก เป็นคลิปแรกนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราไปเอาคลิปที่2เข้ามา คลิปเดิมเนี่ยนะครับแต่คลิปเป็นคลิปที่ยังไม่ได้ทำหัวนะ เป็นคลิปที่ยังไม่ได้ทำหัว เข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วทีนี้เราคลิป ตัวที่ไม่ได้ทำหัวลงมาข้างล่างนะครับ ด้วยคำสั่ง overlay หรือภาพซ้อนนะครับ overlay หรือภาพซ้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ overlay หรือภาพซ้อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เราดึงไปมันสุดนะครับ ดึงไปมันเท่าๆกัน ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ประมาณนี้แล้ว เราเอาคลิปลงมาซ้อนกันเรียบร้อยแล้ว เราไปแตะที่คลิปที่ไม่ได้ทำหัวนะครับ แตะครั้งหนึ่ง แล้วไปหาคำสั่ง Mask นะครับ ไปหาคำสั่ง Mask นะ เลื่อนไปหาคำสั่ง Mask นะครับ ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปที่คำสั่ง Mask แนวนอนนะครับ ตัวแรกนะครับ แนวนอน แตะไปที่คำสั่งแนวนอนตัวแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้กลับทางนะครับเพื่อนๆ เลื่อนตัวนี้กลับทางนะครับ ตัวนี้ให้มันตรงๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้มันอยู่ช่วงปากกันพอดีนะครับ ปากหม้อนะครับ โอเคนะครับ ลองแตะดูนะครับ ประมาณนี้นะ ลองดูนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นหัวคนขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาจากในหม้อนะครับกำลังจะกินข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราส่งออกไปก่อนแล้วเราค่อยมาใส่เอฟเฟกต์นะครับเพื่อนๆ ส่งออกไปก่อนนะครับ ส่งออกไปก่อนนะ และค่อยมาใส่เอฟเฟกต์นะครับ เสียงนะครับ ค่อยมาใส่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปใส่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ ส่งออกไปก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เราส่งออกไปก่อนนะครับ เราได้แล้ว เราได้คลิปแล้ว เราส่งออกไปก่อนแล้วเราค่อยมาใส่เสียงนะครับ ค่อยมาตัดนะครับ มันจะได้เป็นคลิปเดียวกันเลยนะครับ ส่งออกไปก่อน แล้วค่อยมาตัดแล้วค่อยมาใส่เสียงนะครับ ตัดเอาช่วงที่สำคัญนะครับช่วงที่สำคัญ ช่วงที่สวยๆนะครับ ก็มันจะ รู้สึกว่ามันจะหลายขั้นตอนนะครับแต่ถ้าใครดูผมตั้งแต่แรกๆก็จะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูใหม่นะครับเพื่อนๆรีกลับไปดูใหม่ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ก็เป็นคลิป เปิดสร้าง ยอดผู้ติดตามของเรานะครับทางวิดีโอนะครับ นี้เราก็ ไปเอาเข้ามาใหม่นะครับ ไปเอาเข้ามาใหม่ เราก็จะตัดเอาช่วงที่สำคัญนะครับ ดูนะครับเราก็จะตัดเอา ในส่วนที่เดินเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ จะตัดเอาในส่วนที่เดินเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะตัดเอาในส่วนที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราก็ไปใส่เอฟเฟกต์นะครับ ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับเพื่อนๆเราก็ไปเลือกเอาเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เลือกเอาเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ไปเลือกเอา เสียงเอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ เราต้องการเสียงไหน ต้องการเสียงไหนเราก็เอาเสียงนั้นนะ เอาเสียงนี้ตอนหัวขึ้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มอีกใส่เสียงเพิ่มอีกนะครับ ใส่ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไม่เอาเสียงนี้ไม่เอาดีกว่านะครับ เอา ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆใส่เสียงเรียบร้อยเนาะ ใส่เสียงเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงเสียงตรงนี้เราเปลี่ยนดีกว่าเนาะ มัน ไม่โอเคนะครับ ใส่เสียงนี้ก็ได้น่าจะได้นะครับ ลองดูนะครับลองดู จะสั้นไปนะครับ แต่เราทำเป็น ออกมา2อันก็ได้นะครับ คัดลอกออกมานะครับเพื่อนๆถ้ามัน โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ คัดลอกก้อนยาวเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเราได้คลิปอย่างนี้แล้วเรากดส่งออกนะครับ กดส่งออกไป แล้วทีนี้ก็ไปดูที่คลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอของเรานะครับเพื่อนๆ ว่าโอเคไหมนะครับ นะ โอเคนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ กดเสร็จสิ้นออกไปนะครับ กดออกไปนะครับ แล้วไปดูที่วิดีโอของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ